มังเอ้ยสวัสดีทุกคนครับไก่เราต้องงูเนากับนอนหนับหมแท้ได้นะหน่อยก็น้หมือน้ำมือเส้นหอมจะเลยได้นะหมือกรอยกุศิบมกานะอันนี้ขมิ้นข่าวครับแล้วตอนนี้หน่อยกับหันไยงนะหันไยงจีแย่ตอนนี้อโมปุยล่ะตาเกลือเชียงกับมุจจนะงูหนาวกัตที่เราแกะเฉยๆก็ได้นะหน่อยก็กลือนึ่งแควแควแควกับกาแหล่นะแกงลายบัวครับใส่ปลากระป๋องครับมาครับแซ่บๆเลยครับเนี่ยข้อมากระดาษงูหนาวจอดมาอุ้ยเปียวบป่งเปิ่งย่งเมื่อกี้เลยเปลือง ล่เนี่ยแก่นาใสมีญ่กันนะอืมนึกถ้ากุชเชปเปังกเปังกจอะรเะะนุแกกุเชไผเด้ไหลเดแชกัมาตเล็ดเนอกัตังกัหนกนอกวะฝกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆมาครับเริ่มเลยครับเนี่ยน้ำพริกปลาต้มครับดีมากครับมาพวินของเราดะเฉยกันละข้อเราของเราแก่ร้องนีหุบดอยงเราแก่ไเนะข้อชิเจได้เราเต เน่ยก็พวินุจับปล่อยนี้ปล่มเอ้โหจุบปล่อยอันน่าลิงหลายันน่าเสียมในตารานะร้านี่เชี่กวัวแล้วก็เชี่ยเราจรมดิเนี่ยใส่พริกบออีกกลัวจะไม่เผ็ดแต่จริงๆก็ใส่แล้วนะครับตเติมอีกหน่อยมาคลุกให้เข้ากันไปเลยครับพวีนะขยำขยำข้าแบบเนี้ยอืมกระตออวาวนกะ๋วยห,หน้าตาหลานนะทา มาครับป่ะตากน้อ,อ,นองอ,อืมขอฮะอะไมอืมมาป่วยแล้วครับ

เชื่อกันรับก็ปลาครับนะครับเข้ากันมากเลยครับอร่อย ham to to mọc to to ra đấy cái nào cái này em đến ta đó. Ừ. อืเรี่ยอืมกล่อมครับเสียจามแล้วนะก็รักแก้แปกมาแปลขมือกรอดอนี่ข้อ còn nữa, thêm một chút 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 nữa, แก่และวเสียบินเชียได้แขวงแล้วนะเดินบุน,นะขอมา อมาป่ยเนยเสียข้อมากระดาดนี่ดเปียกปุ่นนะการนม,มกลาการนม,ม,ม้ามนล็กเหลาเข้าไปไปเชียมกอะอเไร้ ครอบชิกรอบมันครับเด็กแก่บ้าวมาโจนกันดิบจ้าแล้วลเขานิบเสียงนะดิบแกะกรอ,องเลยะแช่แก่ตี้เียากเนมที่หายกันไปแล้วเบ้าวครับ เชี่ยไปเชื่อสัตย์เท่าแล้วคลอบมาแล้ว ปังคอร่อะไ้นะชิปังเหม่ปังกันสียกระรอนนับเสียมาเรียกว่าอืมอืมอ๋มออะไรรึอะไ เ,เดียด๋ยวถ้าเก็ดปองจะอดมันปะเกย์ได้แย่จอดอา้าเออชี่ยวแหว่ผัดนะน้ำแขวเผา,วาขนาดนั้นอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ